มาจ้ามาจ้าแกงฮังเล แกงฮังเลลูกสาวทำมาให้นะคะ แล้วก็เนี่ยกินกับพริกกับกระเทียมสดๆอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ กินแค่นี้แหละค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะเซเวอร์ เซเวอร์มาอีกแล้วค่ะ ที่เก่าเวลาเดิมค่ะยายเปิ้ลทำงานด้วยเนาะ ยายเปิ้ลทำงานด้วย เออ โอ้ตายโทษที่พี่น้องเจ้าค่ะเดี๋ยว เปิดพุงกันค่ะมันหัดพุงไข่ไข่ห่อน พุงไข่พุง มาจ้ามาจ้า ว่าได้กินมันหมูมาโดนละค่ะดูสิหมูสามชั้นนะคะนี่นี่นี่ หมูสามชั้นจะฮีดจะฮีดพี่น้อง อืมหมูหนุ่ม กระเทียม อืม อืม มันทำคำในแมวก็อย่าง อืมอืม กินข้าวก็กระเทียมก็กระเทียมดีดีจ้ะ อืม อันนี้กระดูกมันค่ะกระดูก ได้เมื่อกี่แล้วค่ะ เวียนหัวนะคะพี่น้องเจ้าค่ะ เออ กระดูกอ่อนมันยำปะปะ อืมยำไม่ได้ อืม อืม มันมันแซ่บขึ้นมันพี่น้อง อืม อืม ไปบ้านไม่ได้เป็นอิสราเอลเนี่ยพี่น้อง บ้านขัดไปอยู่นะ
กินไม่นิดนึง
เที่ยงมั่งมากินจ้า แม่แม่ลูกสาวมากินมันซอยแม่แน่ มันนั่งแซ่บแซ่บด้วยล่ะปู่มันเลยมันน่ะ ฟันแม่บ่ค่อยดี กินได้แต่หมังมันนี่แหละมันจังดี มันจังอ่อน กินกับกระเทียมเป็นห่วงสิราคาพี่น้องอืม ก็ถึงมือ
And except here, maybe it's on
อืมผมบ่มาดับมันหลาย อืมพริกน้ำปลากับแม่
เออกินข้าว
มันโดนแท้กินรส มันแซ่บเหมือนกันบลาป้าลูกสาวฉันกินมัน มันอยากใช่ไหมพ่อกินเลย อืมกู อืมมันเอากูก็จะกินตอนนี้เอากูยอมกินตอนนี้ อืม อืม เอามาพริกล่างเหลืองไป น้ำกระเทียมอืม
And after that, prepare. And prepare in three things. One, two, and three. So one is the packer.
คนให้ลูกสาว
Normally, sometimes it's full. Normally, sometimes it's like
อืม
two or three. So we took the old one out and put the new one in. I show you how. But today it's load, so
แกงห้างห้างเล่ ทางเชียงใหม่ป่ะฮะ แกงห้างเล่ทางเชียงใหม่อืม กระเทียม เนื้อจะซื้อมาแซ่บ อืม บัว น้ำพอจุจุนี่แซ่บๆ
Stupid.
เฮ็ดเนื้อแกะไม่แซ่บ
So in this box you think around twelve to twenty.
แม่นเอาน้ำกวดน้ำมาให้แม่เนี่ยตั้งอย่างนี้ปูเมื่อก็เริ่มมาแล้ว จัง มากินกระเทียมแบบปัว
No, no, no.
อืมไม่ใครกิน ไม่ใครกินกระเทียมสดๆพี่น้องจังขาว ยังคือลูกดาว กินน้ำเปล่าน้ำพี่น้องครับ โอ้ยเผ็ดกระเทียม ไม่ได้เผ็ดพริก
มีนงมีนัดกันแหละ
หืม
มีนงมีนัดกันแหละ
ใช่หรอ
กินกระเทียมบ่ได้จ้ะ
อืม
บ่าวบ่มัก
ก็มีนัดน้ำขาวหัดกินน้ำไปกระเทียมอืม
And second.
อืมแซ่บจังเลย นางเด่นไพ่มือแรกนี่แล้ว นัดกัน อืม มาเติมข่าวจังนายกับพี่น้องแซ่บ ขอบคุณนะคะเข้ามาติดตามยายเปิ้ลผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อยายเปิ้ลเฮ็ดงานไม่พร้อม กินกินเรียบเรียบ ขอบคุณค่ะขอมาติดตามให้กำลังใจยายเปิ้ลนะคะนะ